โอ้ ตรงนี้เป็นอะไรครับ อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มาทุกคนมาดูต่อครับผมมาดูภารกิจถัดไปเนาะ รู้สึกว่าภารกิจนี้จะเป็นภารกิจ เฮ้ยดับเพลิงบนหลังคาบ้าน <laughs> ทำไมไฟไปล่างบนไฟไปล่างไฟมันไปไหม้บนหลังคาบ้านแปลกจังโอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปจอยกันเลยครับผมเดี๋ยวเริ่มสตาร์ทเลยนะครับแล้วก็สตาร์ทเป็นแบบเล่นคนเดียวครับ single player เอ้ย ซิงเกิลครับซิงเกิลไม่ใช่ซิงเกิล ก็โอเคครับมีนายแจ็คสีเหลืองนายทอมสีเขียวฟ้านายบิวสีออกแดงม่วงเหมือนเดิมครับทีมงานคุณภาพครับ <laughs> โอเคมาครั้งนี้ผมจะถ่ายจอยในการเล่นด้วยนะครับเพื่อความอรรถรสเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราอยู่เข้ามาใน map แล้วนะครับ มาแล้วเข้าไปดูตัวเกมแล้วนะฮะไม่ใช่ตัวเกมเนี่ยเข้าไปในรถนะครับผม โอเคไปกันครับ ดูเหมือนว่าภารกิจเราอยู่ทางขวามือครับอีกประมาณ 1,300 เมตรนะ ครับ
In terms of good fire suppression and alarm systems, that gas station's got it. Unit 1 to dispatch. We are en route to the scene.
ขับไปเรื่อยๆครับผม
Dispatch to Unit 1. Copy that. Acknowledged. Unit 1 en route.
เปิดบอลหน่อยฮะ ว้าวว้าว หลบทางไปเพื่อนหลบทางไป
Dispatch to Unit 1. Ladder truck is on scene and has assumed safety.
อีกประมาณ400กว่าเมตรครับใกล้ถึงแล้ว รู้สึกว่าเห็น ควันอยู่นะครับ
Unit 1 to dispatch.
ควันพุ่งขึ้นมาจากบนท้องฟ้านะครับ
Unit 1 approaching scene.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคใกล้ถึงแล้วครับผม มา
Dispatch to all units. Unit 1 on scene, assume command.
เอ้ยเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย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 
Station 1, this is Station 6 Commander on scene.
งานเข้าเลยเลย
We'll handle the fires on the roof.
เดี๋ยว
You take care of the situation inside the house.
ไม่ใช่เลยเดี๋ยวยังไม่ถึง ครับ ที่ดูเหมือนว่าทำไมจอยช้าจัง เดี๋ยวผมเซตจอยใหม่ก่อนครับ ตอนนี้เราถึงที่จุดเกิดเหตุแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวผมยังหาจุดจอดไม่ได้นะครับเดี๋ยวหาจุดจอดก่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย แต่รถโรงพยาบาลมากันเต็มนะครับ เบาๆเพื่อนเบาๆจุดจอดอยู่ตรงนี้ครับผมรู้สึกว่าจะมีรถเครนดับเพลิงด้วยครับ โอเค ลงเลยเพื่อนลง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  อ๋ออันนี้เป็นรถฉีดน้ำดับเพลิงอยู่ด้านบนครับ เจ๋งฮะตัวนี้
The supply line is ready to go, boss.
ตอนนี้ทีมงานผมกำลังสำรวจอยู่รอบๆบ้านนะครับ ดับเพลิงหลังคาไม่
Command,
น่ายากนะพูดถึงอะ
we've got a grease fire here. We need a CO2 extinguisher.
แต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ย มีระเบิดด้วยครับ
Yes, sir.
ต้องเข้าไปสำรวจด้านในด้วยครับว่ามีคน ติดอยู่ด้านในไหม
I found a survivor. My line's ready to go, boss.
ตอนนี้มีทีมงานผมนี่ต่อสายดับเพลิงเข้าไปฉีดแล้วครับหนึ่งนาย โอเคตอนนี้ผมยังทำอะไรเดี๋ยวผม เอา
Okay, boss. 360 check complete.
เช็ครอบๆเดี๋ยวนะ ไม่เพื่อนอย่าเพิ่งวางของ ผมต้องเปิดอุปกรณ์ก่อน <laughs> ผมจะกดวางของเรื่อยตลอดเลยอะไม่เข้าใจ อย่าบังเพื่อน สายดับเพลิงตัวนี้เพื่อนเราไปเอาอะไรเอ่ยมันไม่เอาอะไร <laughs> นึกว่ามันหยิบของ โอเค อ๋อนี่ไงเพื่อนมันไปเอาของโอเค
Yes, Command.
สุดยอดสุดยอดรู้สึกว่ามันจะมีอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่าครับรู้สึกว่าเพื่อนเราไม่ได้แบบยืนทื่อๆ <laughs> ตอนแรกมันยืนทื่อๆรอให้เราออกคำสั่งเนาะโหโคตรเหนื่อยเลยครับถ้าอย่างนั้นอะ โอเคตอนนี้เพื่อนนายสีส้มยังยืนนิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในก่อนนายสีส้มรู้สึกว่าจะมีคนติดอยู่ด้านในด้วย เข้ามาด้านในก่อนดิ ตอนนี้เปิดไม่ได้ครับต้องใช้ชะแลงงัดนะครับ เหมือนผมถือชะแลงมาอยู่นะเอ้าชะแลงผมหายไปไหน ผมไปโยนชะแลงทิ้งเฉยเลย จังหวะนี้ผมเอา สายดับเพลิงไว้ต่อก่อนนะครับ สายดับเพลิงมาต่อตรงไอ้ตรงนี้เต็ม ตรงไหนว่างบ้างเนี่ย ตรงนี้ว่างครับ โอเคแต่เอาสายดับเพลิงต่อก่อน ผมจะให้นายสีเหลืองครับชื่อนายอะไรจำไม่ได้อีกนายแจ็ค <laughs> นายแจ็คนะครับผม จะให้เขาอันนี้ครับใช้สายดับเพลิงฉีดดับเพลิงช่วยไปพังๆก่อนครับ โอเคผมได้สายดับเพลิงมาแล้ว นายแจ็คนายแจ็คเอาสายดับเพลิงไป เพื่อนโอเคไปทำงานได้แล้ว โอเคตอนนี้นายแจ็คเขารู้หน้าที่ครับ จังหวะนี้ผมต้องไปเอาชะแลงมาก่อน เอาชะแลงหรือว่าขวานดีผมว่าน่าจะเอาขวานนะหาขวาน นี่ครับเอาขวานดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปสำรวจด้านในครับตอนนี้เพื่อนให้เพื่อนฉีดน้ำดับเพลิงไปพังๆก่อนครับ ตอนนี้ข้างในนี่เป็นสุญญากาศเลย
On the 360 check,
ครับ
the washroom looks like there's potential evacuate. Be careful there.
ตีผิด <laughs> ตีผิดข้างในควันหนักมากครับ สวัสดีครับตอนนี้ควันออกมาจากระบายหน้าประตูครับ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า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  ถล่มมันถล่ม ใจเย็นเพื่อน
Watch out!
โอเค
The ceiling is collapsing.
เดี๋ยวมาเปิดไฟฉายหน่อย ด้านในน่าจะมีคนมั้ง จริงๆต้องตัดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก่อนครับโอเคตัวนี้ไง off breaker เลยครับเรียบร้อยครับผม off breaker เรียบร้อยแล้วมีคนสลบอยู่ด้านในหนึ่งคนครับ เดี๋ยวผมทุบกระจกดีกว่า นะครับ ระบายอากาศระบายอากาศหน่อย ป้าบก็ให้ครับ โอเค ช่วยนายคารี่ ตอนนี้ไม่มีอากาศหายใจ ผมจะพาเขาออกตรง หน้าต่างเลยครับ
Don't forget, we got victims in there.
บึ๊บเรียบร้อย ทำใจดีๆไว้นะเพื่อนแป๊บเดียว ไม่หนักจริงๆครับ เดี๋ยวผมเอาสายฉีดดับเพลิงมาช่วยครับ ผมส่งนายคารี่ ถึงมือหมอกันครับผม โอเค ถึงมือหมอเรียบร้อย ลงไป เยี่ยมครับ รู้สึกว่าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมต้องดับเพลิงครับ เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมี quest อยู่ด้านในอีกครับ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรอยู่ด้านในนั่นไงครับ น่าจะเป็น อุ้ย เป็นกระทะ งานเข้าแล้วครับ กระทะกับน้ำมันนะครับ ดับยังไงก็ไม่ ไฟไม่ดับครับ ผมต้องใช้เคมีเพลิงครับ ถังเคมี โอเค หยิบไปแล้ว ผมได้มาแล้ว ตอนนี้ผมวางขวานทิ้งเอาไว้ ผมเอาถังดับเพลิงครับไปฉีดครับผม ฉีดน้ำมัน ตอนนี้ไฟลุกท่วมน้ำมันอยู่ครับ โอเค ฉีดเข้าไป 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 โอเค ตอนนี้ไฟดับแล้ว เรียบร้อยฮะ ตรงนี้ห้องน่าจะเป็นห้องครัวครับ โอเค ตอนนี้เข้าไปเช็คห้องนอน โอเค ผมเปิดไอ้นี่ฮะ หน้าต่างระบายอากาศหน่อย ห้องนอนอยู่ตรงไหนเอ่ย อันนี้เป็นด้านนอกตัวตึก โอ้โห ห้องนอนรู้สึกว่ามันจะมีควันด้วยครับ งานเข้าแล้ว ไฟไหม้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมถือถังดับเพลิงไว้ก่อน เปิดประตูเลย โอ้ ตรงนี้เป็นอะไรครับ อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน เฮ้ย งงเลยอะ Back to fire station งานเข้าเลยครับ เอ้ย เมื่อกี้ผมได้กด reset เอาใหม่ครับผม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ดีมันระเบิดครับ เกิดการระเบิดขึ้นมาครับ เอาใหม่ครับผม reset ภารกิจใหม่ครับ รู้สึกว่าเป็นภารกิจที่แบบว่า <laughs> เสี่ยงตายมากครับ แล้วเมื่อกี้นี่ผมไม่น่าเข้าไปเลยครับ รู้สึกมันมีเสียงอะไรซี่ๆเหมือนเสียงแก๊สนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรครับ อยู่ดีทุกอย่างก็ระเบิดบึ้มขึ้นมาครับ
Dispatch to Unit 1. Copy that.
แล้วผมก็เรียบร้อยครับผม
Acknowledged. Unit 1 on.
จบชีวิตเลย โอ้งานดับเพลิงนี่เป็นอะไรที่โคตรอันตรายจริงๆครับ ถ้าเราไม่รู้หรือว่าเราไม่มีการอบรมเบื้องต้นนะครับ เป็นอะไรที่ถ้าเราเข้าไปในบ้านที่ไฟไหม้เนี่ย เป็นอะไรที่แบบเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าเลยครับ
Are you aiming at the cars?
บ้าๆ <laughs> sorry เพื่อน sorry เพื่อน ผมรีบ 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 ผมรีบเพื่อน
Say any publicity is good.
ถอยไปถอย ไป โอเค เดี๋ยวผมตัดภาพไปถึงจุดจอดเลยนะ ครับ
Dispatch to Unit
โอเค ตอนนี้ผมต้องเปิดตรงนี้ครับ เปิดประตูให้เพื่อนครับ เปิดประตูรถให้เพื่อนก่อน โอเค เปิดประตูรถให้
Command,
เพื่อนเดี๋ยว
we've got a grease fire here. We need a CO2 extinguisher.
โอ้ยมันก็เปิดเองได้นี่เพื่อน <laughs> แล้ว ปกติทำไม
Supply line ready to go, boss.
ตอนแรกนี่ไม่
Command,
ผมนี่เปิด ให้ตลอดเลย
I found the survivor. Yes, sir.
โอเค เดี๋ยวผมเอาสายฉีดดับเพลิงต่อทิ้งเอาไว้ก่อนครับ
The supply line's ready to go, boss.
ยังไงก็ต้องได้ ใช้อยู่แล้วครับ
Okay, boss.
ต่อทิ้งไว้เลย2 อันครับ
360 check complete.
โอเค เดี๋ยวผมมอบให้กับนายแจ็คนะครับ เหมือนเดิมครับ เอาไปเลยเพื่อน เอาไป โอเคเดี๋ยวผมเอาแฉลงงัดประตูดีกว่า รอบนี้ผมไม่ได้เอานี่ครับไม่ได้เอาขวานไป ผมสังเกตจุดไหนในที่ว่ามันมีไฟไหม้ครับตรง
On the precinct to check.
นี้แหละ
Looks like there's a potential for backdraft in the fire. Be careful near there.
โอเคครับตอนนี้ไฟไหม้แล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวผมเข้าไปด้านในนี่ครับ โอเคโอเคเพื่อน นี่เป็นผู้หญิงครับผมเรียกว่าผู้ชายโอเคผมเอาออกตรงหน้าต่างนี่แหละ ไหนๆผมก็รู้จุดเอาออกอยู่แล้วครับโอเค ตอนนี้ไฟในห้องนอนน่าจะลุกโหมอยู่นะครับ ดูเหมือนว่าที่เราโดนไฟคอกนะครับผมคิดว่านะในห้องนอนมันไม่มีอากาศนะครับผมคือไม่มีออกซิเจนเข้าไปได้แล้วก็ไฟไหม้ลุกสักพักหนึ่งครับแต่ด้านในนี่มีแต่คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่ง เวลาไฟไหม้เนี่ยมันต้องใช้ออกซิเจนในการเป็นเชื้อเพลิงฮะส่วนหนึ่งนะครับส่วนประกอบของการเผาไหม้นะครับ พอไม่มีออกซิเจนครับมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ไฟมันก็ดับไปชั่วคราวนะครับ แต่แปลว่าด้านในนี่ก็ยังระอุด้วยความร้อนสูงนะครับหลังจากที่ผมเปิดประตูเข้าไปแล้วนะครับ ออกซิเจนก็วิ่งเข้าไปในประตูอย่างด้วยความรวดเร็วนะครับ เพราะว่าความเข้มข้นของ ภายในห้องนอนนะครับมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ทั้งนั้นนะครับ วิ่งเข้าไปปุ๊บผมโดนนี่ครับ ไฟปะทุเข้าหน้าเต็มๆครับอ้าวแล้วไม่ <laughs> แล้วทำไมนายไม่ไปดับเพลิงเนี่ยเพื่อน โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมต้องเข้าไปด้านในแล้ว อ้าวผมลืมเอาของมางัดประตู เดี๋ยวผมสั่งการ นายบิวเขาชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้อีก
I'm with you, boss. Lead the way.
โอเคดับเพลิงเลยเพื่อนดับเพลิง แล้วนายไปยืนทำไม <laughs> โอ้โห มันก็ยังใช้ยากงานยากพอสมควรนะกับบอทเนี่ย นายไปยืนทำอะไรเพื่อน นี่เอาเดี๋ยวได้เดี๋ยวผมเอาสายไปให้เขาดีกว่า โอเค อ๋อนี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมานี่มานี่มานี่อย่าเพิ่งไป <laughs> เอาไป ไปทำงาน นั่นแหละไปทำงานโอเค เหมือนเดิมครับผมฉีด อันนี้ครับเอาถังดับเพลิงไปฉีดโอ้ระเบิดโอ้ โอ้ถล่มถล่ม เข้ามาด้านในเลยเพื่อนเข้ามาด้านในหน่อย
I'm on.
อ๋อผมลืมสับอันนี้ครับคัดเอาครับ off breaker ก่อน โอเคดับไฟเรียบร้อยครับ การ off breaker เนี่ยจะทำให้ไฟมันไม่ช็อตนะครับ เมื่อไฟไม่ช็อตไฟมันก็จะไม่ลุกลามได้ครับก็ต้อง off breaker ไปครับ off ต้นโตของเอ้ย <laughs> ต้นโต off ต้นตอของมันนะครับต้นโตของไฟ <laughs> จะรีบพูดไปไหนเนี่ยโอเคตอนนี้ไฟที่กระทะดับเรียบร้อยครับ ด้านล่างตรงเฟอร์นิเจอร์ ใกล้ดับแล้ว ตรงผนังยังไหม้อยู่นะครับ ใกล้หมดแล้วครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะระบายอากาศหน่อยระบายควันหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาถังน้ำเพลิงเพิ่มก่อนตอนนี้หมดแล้วหมดไวมากครับ ตอนนี้ในห้องครัวดับเรียบร้อยครับเหลือเพียงแค่บนหลังคาแล้วก็ในห้องนอน ในห้องนอนผมไม่กล้าเปิดผมเปิดแล้วผมต้องวิ่งจวดครับ โอ้ยไฟไหม้ครับมันลุกผมอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรยังโชคดีครับผมเปิดหน้าต่างนะครับ โอเคพยายามฉีดเข้าไปเรื่อยๆครับ แต่รู้สึกว่าไฟมันโหมแรงมากเลยครับ อุ้ยไฟแรงจังอะช่วยหน่อยเพื่อน โอเคตอนนี้น้ำมาช่วยครับ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยทำไมดับยากจัง ก็เป็นห้องน้ำแต่ว่าทำไมดับยากมากเลยครับ โอเคตอนนี้น้ำผมหมดแล้ว ไม่ใช่น้ำสิถังออกซิเจนผมหมด โอเคตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวดูด้านบนหลังคาก่อน บนหลังคาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ทีมงานกำลังดับอยู่ครับ เหลือประมาณสัก 30% นะครับน้ำน่าจะดับหมดแล้ว ผมพูดผิดครับไฟน่าจะดับหมดโอเคเดี๋ยวผมเอา สายฉีดน้ำครับไปต่อก่อนนะ ไม่ใช่สายเหลืองนี่ต้องเป็นสายแดงครับ สายแดง ตอนนี้นายบิวออกมาจากด้านในตัวบ้านแล้วครับ รู้สึกว่าในตัวบ้านน่าจะดับหมดแล้วครับ พวกเขากำลังพยายามรุมฉีดน้ำบนหลังคากันครับผม ตอนนี้ผมหามุมจุดไหนที่มันไฟลุกโหมหนักๆครับ โอเคดับแล้วบนหลังคาจุดหนึ่ง เหมือนฉีดไม่ถึงฮะ โอเคน่าไปฉีดด้านหลังครับ โอ้นายนี่ยืนนั่งเป็นบอยแบนด์กันเลยนะพวกนาย <laughs> พวกนายนั่งเป็นบอยแบนด์กันเลยนะ โอ้หลังคาฝั่งนี้ ไฟไหม้หนักมากครับ ไกลแล้วครับผมอีกนิดเดียวครับ พยายามเลื่อนหาจุดดับเพลิงให้ได้ครับ จะเป็นวงดวงไฟสีเทาๆอ่อนๆเนาะจุดนั้นแหละครับที่ว่าเราต้องฉีดแล้วก็แช่ไว้ครับ โอเคเรียบร้อยดับได้แล้ว ว้าวสุดยอดครับผม เรียบร้อยครับบ้านหลังนี้ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว <laughs> ดูควันดิ เพื่อนเฮ้ยเพื่อนไฟมันดับหมดแล้วนะยังฉีดอยู่เลย <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับ เราขับรถมาด้วยความเร็วมาตรฐานนะครับ ได้ EXP 750 นะครับ โอเคเวลาในการทำภารกิจก็ถือว่าไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วครับถือว่าปกตินะครับ โอเค มาเช็คภารกิจต่อไปหน่อยมันมีอะไรบ้างเนาะ ภารกิจค่อนข้างเยอะมากครับ โอ้นี่ไงภารกิจใหม่ครับผม อันนี้ไหม้ตรงไหนเนี่ย มันจะไหม้ตัวบ้านด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฮะ EP นี้เดี๋ยวจากกันไปก่อนครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ